วัยรุ่นนะครับวันนี้เดี๋ยวบังมาทำ Aerox สองร้อย ซี ซี กันนะครับ เป็นลูก หกสิบห้า มิลชักเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใส่ก็มีดังนี้นะครับ มีชุดอัพแคมหัวฉีดนะครับ แล้วเมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่กล่องแต่งสักใบหนึ่งนะครับ เพื่อปรับจูนนะครับ โอเคไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็ใส่ลูกสูบเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่แหวนลูกสูบนะครับ คลิปสลักให้เรียบร้อยนะครับ ใส่แบเก็ตเลียนเสื้อใส่กระบอกสูบนะครับ อย่าลืมทาน้ำมันในกระบอกสูบนะครับ เวลาใส่นี้ระวังนะครับ เรื่องแหวนนะครับ จัดเรียงให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าจัดเรียงไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้แหวนบิดตัวได้นะครับ เวลาใส่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ โอเค ก็เริ่มประกบฝาสูบมันเข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็เริ่มขันฝาสูบเลยนะครับ คนที่สนใจชุดอัพ ซี ซี นะครับ ก็ติดต่อเพจ AKK Racing มาได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ บังก็จะเริ่มติดตั้งกระเดื่องนะครับ กระเดื่อง ไอ ดี ไอเสีย แล้วก็แคมนะครับ เราก็เริ่มเลยครับ แล้วก็ใส่แคมเสร็จแล้วก็อย่าลืมตั้งวาล์วนะครับ ตั้งวาล์วให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราจะตั้งวาล์วกันในขั้นตอนนี้นะครับ ครับ ก่อนตั้งวาล์วนะครับ เราก็จะต้องตั้ง mark ให้ตรงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาตั้งวาล์วนะ ตอนนี้เราถอดดู mark นะครับ เช็ค mark ก่อนตั้งวาล์วนะ เช็ค mark เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาเริ่มตั้งวาล์วกันเลยนะครับ โอเค ส่วนเทคนิคการตั้งวาล์วนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณใช้แคมสเปคไหน สปริงวาล์วแบบไหนนะครับ ก็จะมีการตั้งวาล์ว ที่ไปตามสเปคที่ เราใช้เลือกใช้แคมเลยนะครับ โอเค ตั้งวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่นะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ตัวครอบใบพัดนะครับ อ่า โอเค ไปกันต่อเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูให้ดีนะครับ ว่ามันจะมีประเก็นคอท่ออยู่นะครับ ถ้าประเก็นคอท่อของใครเสียก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวท่อรั่วก็ลำบากอีกนะครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวบังค่อยอัปเดตหลังติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็รถเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบังมาอัปเดตในคลิปหน้านะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามบังด้วยนะครับ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ